มิดไมบีบี Special Cut Scene Mission ครับ ขอกลับมาเอาใจแฟนๆครับ ที่ทำให้ยอดวิวของเราทะลุไปจนถึง หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าวิวแล้ว ในคลิป อี พี แรกกับน้องโนเกียนะฮะ เราไปดูกันเลยครับว่า cut scene ที่หายไปคือ mission เปลี่ยนบราเนี่ย จะเซ็กซี่วาดหวามวับวาบขนาดไหนไปดูกันเลยครับ Mid Mile บีบี ก่อนที่จะรับชมกันต่อ ขอแรงเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดที่จะติดตามคลิปของเราในทุกๆตอนครับ พี่ลิงจะมี mission ให้ทำเล่นๆ
ค่ะ
โนเกียจะสามารถเปลี่ยนบราเนี่ยได้
ได้กี่ตัวใช่ไหมก็คือใส่แล้วก็ถอดแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่
ได้กี่ตัวใช่ ใช่
โอเค
ก็ลองดูว่าสามรอบเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดกี่ตัว
ได้ค่ะ
อาจจะไป battle กับพริตตี้สาวสวยคนอื่นๆโอเค
โอ เค
นะ โอเค
ศึกครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมแพ้
อ่ะ พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
สาม สอง หนึ่ง ไป
เดี๋ยวนะเสียวโอ้โอ้แม่เออจะได้ไหมเนี่ย
อ่ะเร็ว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 นี่นี่ตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้ยโอ้หนึ่ง
โอเคเลยไปไปต่อ
หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่รอบที่สองหัวที่หมดที่หมดที่หนึ่งนะครับน้องโนเกียเราเยอะหนึ่งนะครับ
ก่อนก่อน หนึ่งโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวเดี๋ยวหนึ่งตัว
สอง
ยังหนึ่งอยู่
เอายังหนึ่งอยู่
หนึ่งอยู่โอ้
กล้องเราก็จับไปนะฮะว่าจะได้เห็นอะไรหรือเปล่า วูบวาบกันไปนะครับ ตอนนี้กำลังหยิบตัวที่สองขึ้นมาแล้ว
ตัวที่สองโอ้ยแม่เอ้ยโอ้โอ้ยอมทันไหม
นี่เหลืออีกรอบนึงนะ
โอ้
โอ้
โอ้ย
อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายดูนี่จะได้อีกตัวไหม
เดี๋ยว ไม่ไว้นงไว้ในมาเลยไว้นอกนี่แหละ
เป็นเพราะนมใหญ่หรือเปล่า ถอดยากแกะยาก
แกะยาก โอ้ยได้แล้ว
อ่ะเร็วเร็วเร็วเอาเลยเว้ยตัวเว้ย
ได้แล้วสายหนึ่ง เดี๋ยวยัง ยังอีกข้าง เหงื่อแตกแล้วแหละ
โอเคหมดเวลาหมดเวลา
ได้ตัวเนี่ย
<laughs> นี่ตื่นได้ตัวครึ่งประมาณนั้น
ตัวเรื่องเนี่ยดูดิดู
<laughs> อ่าโอเคครับต้องปรบมือให้น้องโนเกียหน่อยครับ
อ๋อ เย้
ได้ไปตัวครึ่งนะครับตัวครึ่ง
สรุปว่าตัวครึ่งนะคะ
โอเค